ยุงเยอะมาก ความหนีบปะน่ะโอ้ย สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรมจะมาเอ่อกินปูดิบนะคะทุกคนเพราะว่าน้องไปตามมาบอกว่าน้องเอาข้าวสารไปหย่อนไว้แล้วปูมาเยอะมากก็เรมก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะก็เก็บน้ำจิ้มแล้วก็กำมังมาด้วยไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคน เดี๋ยวให้น้อง อุ้ยยุงให้น้องควานนะคะทุกคน น้องเอาข้าวสารมาหย่อนไว้
อ่านาฬิกาไม่เสีย
นาฬิกาเปียกไหม
ไม่เปลี่ยน
โอ้โห ใส่เลย อันนี้แค่รูเดียวนะคะทุกคน ยุงเยอะมาก ความหนีบปะน่ะโอ้ย เยอะมาก แต่อันนี้มันเป็นปูหินนะคะทุกคนไม่ได้มีใครเอามาไว้นะเพราะว่า น้องมันมาดูทำเลแล้วบอกว่าเอาข้าวสารมาหย่อน มันจะอยู่ตามรูนะคะทุกคนแต่เรียนไม่รู้ว่ามันขึ้นได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะ มันขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้เหรอ อ้าวแสดงว่า ตาย ขึ้นไม่ได้ก็ตาย เฮ้ยแต่ว่าบางตัวมันก็นั้นนะคะฟ้าเอาเอาตัวนั้นเอาตัวนี้ได้ไหนปะ นี่นะคะทุกคน ปูหิน อุ้ย อย่าดูเลย เฮ้ยทำไมกระดอง มันเอาไม่ออกอะกระดองอะ กระดองเอาไม่ออกอะ แต่ตัวนี้ทำไมใหญ่จังเอ้ย ได้เหรอ
ดูด้วยมีจริงเปล่า
ใช่ปะเขาบอกว่ามันจะมีปิงนะ นี่ค่ะ มีไข่ด้วยหน้านี้กำลังมีไข่ ยุงเนาะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ลองไหม อืม อร่อยจ้ะ บางตัวมันก็โดน โดนหนีบ บางตัวมันโดนหนีบ ตอนแรกแรมก็คิดว่ามีคนเอามาปล่อยแต่คือประเด็นบ้านแรมไม่ได้อยู่ใกล้กันนาไง แต่อันนี้มันคือปูหิน มันคือปูหิน เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีปีงแล้วก็ยังก็เลยไม่อยากกินมากแต่ถามว่าอร่อยไหม น้ำชอบนะมันอร่อยดี เนื้อมันหวาน เนี่ย อุ๊ยอุ๊ย อืม กรอบจ้ะ อันนี้จะเอาไปดองไหม เอาไปดอง อันนี้เราจะไปดองนะคะทุกคน ไม่บาปนะเพราะว่ามันเป็นของกินทุกคนอย่าดราม่านะคะของกินเพราะว่าของกินจริงๆ <laughs> แล้วก็ พอแล้วจ้ะทุกคนกินแค่พอหายอยากเพราะว่ามันกินดิบมากไม่ได้มันมันมีปีงค่ะทุกคนแล้วก็พอแล้วนะคะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย